สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ในเอเชียแล้วถูกไหมนะครับผมกับการย้ายมาในสโมสรอัลนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบียนะครับแม้ว่าจะย้ายมาอย่างไม่มีค่าตัวเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสโมสรไหนแล้วถูกไหมตอนที่เขาย้ายมาเนี่ยเขาได้ทำการยกเลิกสัญญากับแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะ free agent นะครับทีนี้เองพอไม่ต้องจ่ายค่าตัวเนี่ยสโมสรในซาอุก็สามารถให้ค่าเหนื่อยเขาได้อย่างมากมายมหาศาลเลย และทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักฟุตบอลที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกเลยนะครับค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับผมหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์นะครับเยอะมากๆเลยนะครับผมตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทเองอ่ะแบบเอาเลขกลมๆเลยละกันค่าเงินอาจจะสวิงไปสวิงมาได้แต่ถ้าเอาเลขง่ายๆเนี่ยก็อ่ะ เจ็ดพัน ล้านนะตีตรงๆไปเลยนะครับผมคือเยอะจัดๆเลยครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมแม้ว่าซาอุเองเนี่ยจะจ่ายให้กับโรนัลโด้มากที่สุดในโลกเลย เจ็ดพัน ล้านต่อปีเนี่ยนะครับผมแต่ณตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าโรนัลโดจะเป็นนักเตะของอัลนาเซอร์แล้วนะครับแต่ตัวของเขายังไม่สามารถลงเล่นให้กับอัลนาเซอร์ได้เพราะว่า สโมสรเองอ่ะยังไม่สามารถลงทะเบียนโรนัลโดเป็นนักเตะได้นะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเลยครับผมนี่จ่ายแพงสุดแล้วนะเว้ยทำไมเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นคือกฎของลีกซาอุเนี่ยนะครับผมเขามีกฎจำกัดเอาไว้ว่าไม่ให้เอาผู้เล่นต่างชาติมาเกิน limit นั่นเองนะครับและ limit ของลีกซาอุเนี่ยถูกตั้งเอาไว้ให้ลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติได้สูงสุดอยู่ที่แปดคนนะครับและณตอนนี้เองเนี่ยซาอุมีครบแปดคนแล้วนะครับผมโรนัลโดมาเนี่ยก็เป็นคนที่เก้าทำให้เกินนะครับยังไม่สามารถลงได้เพราะฉะนั้นเองทางแก้เนี่ยนะครับผมก็คือเราจำเป็นจะต้องเอานักเตะคนหนึ่งที่เป็นนักเตะต่างชาติออกไปนะครับเพื่อเคลียร์ทางให้กับโรนัลโดนั่นเองนะครับผมทำให้ตอนนี้พี่โดเนี่ยยังลงไม่ได้นะครับแต่ถามว่าเดี๋ยวลงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลงได้แน่ๆเลยครับจ่ายแพงขนาดนี้จะจ่ายมาลงไม่ได้นี่มันก็กระไรอยู่ถูกไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวได้ลงแน่ๆเลยแต่ตอนนี้ยังติดปัญหาอยู่นะครับต้องเคลียร์ปัญหาด้านการลงทะเบียนนักเตะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ก่อนและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมโรนัลโดเนี่ยเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์ไปแล้วค่าเหนื่อยก็แพงที่สุดในโลกแล้วแต่ทำไมเขายังลงเล่นไม่ได้นะครับสุดท้ายสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าลีกฟุตบอลนะครับผมต้องทำตามกฎอยู่ดีแม้ว่าเงินจะเยอะขนาดไหนเนี่ยก็ต้องทำตามกฎเฉกเช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนหากท่านผู้ชมมีอะไรอยากรู้อีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ